40 50 60 บวกเนี่ยเราจะอยู่ใน 2 โลกที่แตกต่าง นะฮะเราจะอยู่ 2 โลกที่แตกต่าง โลกใบแรกก็คือสิ่งที่มีในตัวเรานะครับ เราจะมีประสบการณ์ เราจะผ่านร้อนผ่านหนาว เราจะมีความอดทนนะครับ เราจะเห็นโลกมานาน เราจะเห็นชีวิตนะครับ เห็นคนสำเร็จ เห็นคนล้มเหลว เห็นคนดี เห็นคนเลว เห็นการเปลี่ยนแปลงของการเมือง เห็นการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจมาเยอะแยะมากมาย นี่คือข้อดี แต่ข้อเสียของเราก็คือว่า 40 50 60 เนี่ย เราจะอ่อนด้อยในเรื่องเทคโนโลยี <coughs> เราจะไม่ทันการไม่ทันเด็กๆนะครับ เราจะไม่ได้มีพื้นฐานนะครับ การเติบโตมาจากคีย์บอร์ด มาจากคอมพิวเตอร์ มาจากยุคนะครับคริปโตอะไรต่างๆ เราจะไม่ค่อยรู้เรื่อง เราจะไม่ทัน เพราะฉะนั้นมันจึงเป็น 2 โลกที่มีความ เขาเรียกว่าประสบการณ์ที่เต็มเปี่ยม ขณะเดียวกันก็อ่อนด้อยในเรื่องของเทคโนโลยี วิธีการก็คือว่าเราจะต้องผสมผสาน 2 อย่างนี้ให้มันเข้ากันนะครับ เอาข้อดีและข้อด้อยนะครับ มาเป็นจุดผสมผสาน เราต้องตั้งเป้าหมายที่จะเรียนรู้เทคโนโลยี เรียนรู้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน ขณะเดียวกันเราเอาความอดทน ความมุ่งมั่นนะครับ ความเขาเรียกว่าแข็งแกร่งในเรื่องของประสบการณ์มาเป็น backup จะทำให้เราเนี่ยครับสามารถที่จะมีความโดดเด่นจากการผสมผสาน เพราะว่าข้อเสียของคนรุ่นใหม่ก็คือว่า ความอดทนเขาจะน้อย <coughs> นะฮะ ความอดทนจะน้อย การยืนหยัดจะน้อยนะฮะ การอดทนต่อ ปัญหาอุปสรรคหรือแรงต้าน หรือความกดดันเนี่ยเขาจะมีน้อย แต่เรามีเยอะนะฮะ 40 50 60 เนี่ย เราไม่ค่อยกลัวอะไรเท่าไหร่ เพราะเราผ่านอะไรหนักๆในชีวิตมาเยอะนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่เราอ่อนด้อยอย่างที่บอกก็คือเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่ แต่มันเรียนรู้ได้เสมอ มันเรียนรู้ได้ครับ ถึงแม้ว่ามันจะเรียนรู้ช้าไม่เท่ากับเด็กๆนะ เด็กๆเขาเรียนรู้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่เราอาจจะดู 5 ครั้ง 10 ครั้ง 20 ครั้งก็ช่างมันนะครับ แต่ว่ายังไงเราก็ มีพื้นฐานของความแข็งแกร่งเรื่องความอดทน เราต้องใช้สิ่งนี้เป็นก็เรียกว่า เป็นคุณประโยชน์ให้กับตัวเรา ขณะเดียวกันเราก็ต้องพยายามศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อจะอยู่กับปัจจุบันอยู่กับโลกนี้ ไม่เป็นไดโนเสาร์ที่เดินได้เหมือนอย่างหลายๆคนเขาว่านะครับ นี่แหละครับคือการผสมผสานสองโลกให้เข้ากัน แล้วท่านจะมีโลกใหม่ก็คือโลกที่ 3 ของความสดใสในชีวิตของท่านอย่างแท้จริงครับ